ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดในปี 2026 ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งภูมิภาคและทั่วโลกด้วยการเปิดตัวเครื่องบินรบลำใหม่ล่าสุด Shenyang FC-31 ที่มาพร้อมการอัปเกรดครั้งสำคัญ โดยติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูง ทำให้ทุกสายตาของวงการทหารและการบินจับจ้องมาที่กองทัพอากาศไทยทันที การเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีทางทหารของไทยเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณถึงความพร้อมที่จะยืนอยู่ในแถวหน้าของกองทัพอากาศชั้นนำในเอเชีย ภายนอกของ Shenyang FC-31 เวอร์ชันไทยในปี 2026 มีการปรับปรุงโครงสร้างให้มีความลู่ลมและลดการสะท้อนเรดาร์ได้ดีกว่ารุ่นก่อน เส้นสายของตัวเครื่องถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและล้ำยุคยิ่งขึ้น ปีกแบบคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบินพร้อมรองรับความเร็วสูงสุดที่ทะลุ 2 มัคผิวเครื่องเคลือบด้วยสารดูดซับคลื่นเรดาร์ RAM Radar Absorbent Material รุ่นล่าสุดทำให้การตรวจจับด้วยระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามทำได้ยากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเสริมโครงสร้างให้ทนต่อแรงจีสูงและปรับจุดยึดอาวุธใต้ปีกให้รองรับขีปนาวุธหลายชนิดในคราวเดียว ภายในห้องนักบินของ FC-31 เวอร์ชันไทยได้รับการยกระดับอย่างเต็มรูปแบบ แผงควบคุมเป็นจอภาพระบบสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Full Glass Cockpit แสดงข้อมูลการบินอาวุธและระบบตรวจการแบบครบวงจรมีระบบ Helmet Mount Display HMD ที่ช่วยให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายด้วยการหันศีรษะโดยไม่ต้องใช้มือควบคุม เครื่องยนต์ขับเคลื่อนคู่รุ่นใหม่ให้แรงขับสูง พร้อมระบบควบคุมการบิน Fly by Wire รุ่นล่าสุดทำให้การควบคุมเครื่องแม่นยำและตอบสนองอย่างรวดเร็ว ที่นั่งนักบินใช้วัสดุคาร์บอนผสมใยแก้ว มีระบบลดแรงกระแทกกรณีถูกโจมตีหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน พร้อมระบบ Ejector Seat ที่สามารถยิงตัวนักบินออกได้แม้ในระดับความสูงต่ำ ด้านสมรรถนะการรบ FC-31 รุ่นนี้มีความเร็วสูงสุดถึง 2.2 มัคหรือประมาณ 2,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการบินไกลเกิน 1,500 กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และสามารถขยายระยะได้เกือบ 3,000 กิโลเมตรเมื่อใช้งานร่วมกับเครื่องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ มีเพดานบินสูงสุดราว 20,000 เมตรทำให้สามารถบินเหนือระดับที่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของหลายประเทศเข้าถึงได้ยาก ระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันกว่า 30 เป้าหมาย และติดตามแบบบล็อกเป้าได้พร้อมกันถึง 8 เป้าหมาย จุดเด่นสำคัญขององค์การเปิดตัวในปี 2026 คือการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะเหนือกว่าเดิม ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศได้ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้าใกล้พอจะยิงตอบโต้ได้ หัวรบใช้ระบบนำวิถีแบบ Dual Mode ผสมผสานระหว่างเรดาร์ Active และอินฟราเรดทำให้สามารถหลบเลี่ยงการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีขีปนาวุธโจมตีพื้นรุ่นใหม่ที่สามารถทะลุทะลวงเป้าหมายที่มีเกราะป้องกันหนาได้อย่างแม่นยำ การอัปเกรดระบบอาวุธไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ เพราะ FC-31 ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EW ขั้นสูงที่สามารถตัดสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม หรือส่งสัญญาณรบกวนเพื่อทำให้ขีปนาวุธฝ่ายศัตรูสูญเสียการล็อกเป้าได้ ระบบนี้ยังสามารถใช้ป้องกันตนเองจากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถี รวมถึงตรวจจับการล็อกเป้าจากเครื่องบินข้าศึกได้ล่วงหน้า ราคาของ Shenyang FC-31 เวอร์ชันไทยในปี 2026 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 85-95 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือราว 3,000-3,400 ล้านบาทขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และระบบเพิ่มเติม แม้ว่าราคาจะสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะ ความทันสมัยและเทคโนโลยีที่รวมอยู่ในเครื่องบินลำนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับการเสริมกำลังทางอากาศของไทย นอกจากนี้การซื้อลิขสิทธิ์บางส่วนและการประกอบในประเทศยังช่วยให้ไทยสามารถดูแลและซ่อมบำรุงได้ด้วยตนเอง ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศในระยะยาว การเปิดตัว FC-31 พร้อมขีปนาวุธรุ่นใหม่ในปี 2026 ไม่เพียงแต่เป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ถึงประเทศรอบข้างว่าไทยพร้อมปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์แห่งชาติในทุกสถานการณ์ ความสามารถในการปฏิบัติการทั้งการรบในระยะไกลและการรบในระยะประชิดทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับใครก็ตามที่คิดจะท้าทายอำนาจทางอากาศของไทย ในเชิงยุทธวิธีการมีเครื่องบิน FC-31 จำนวนเพียงไม่กี่ฝูงบินก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในภูมิภาคได้อย่างมาก ความเร็วสูงความคล่องตัวสูงและระบบตรวจการที่เหนือชั้นทำให้ไทยสามารถครองความได้เปรียบในสนามรบทางอากาศตั้งแต่เริ่มต้นการปฏิบัติการ บวกกับการฝึกนักบินในระดับมาตรฐานสูงทำให้ศักยภาพของเครื่องถูกใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เสียงเครื่องยนต์คู่ของ FC-31 ให้แรงขับมหาศาลพร้อมเสียงคำรามที่ทรงพลังเมื่อทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ภาพเครื่องบินสีเทาเข้มพร้อมลวดลายพรางพิเศษสะท้อนแสงแดดยามเช้า กลายเป็นภาพที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยและสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับคู่แข่ง ทุกครั้งที่ FC-31 ปรากฏบนท้องฟ้ามันไม่ใช่แค่การบินทดสอบแต่มันคือการประกาศศักยภาพของประเทศไทยต่อสายตาโลก แม้ว่าเทคโนโลยีและสมรรถนะของ FC-31 จะล้ำหน้าแต่การดูแลรักษาก็ถูกออกแบบมาให้สะดวกและรวดเร็ว ระบบตรวจสอบอัตโนมัติสามารถแจ้งเตือนและวิเคราะห์ปัญหาได้ทันที ลดเวลาซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาใช้งานภารกิจการใช้วัสดุที่ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยทำให้เครื่องบินคงประสิทธิภาพได้แม้ในสภาพการบินที่ท้าทาย การเปิดตัวในปี 2026 ยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศอย่างล้นหลาม คลิปการทดสอบยิงขีปนาวุธกลางอากาศถูกแชร์อย่างแพร่หลายและกลายเป็นกระแสไวรัล ภาพการล็อกเป้าหมายจากระยะไกลและการทำลายเป้าด้วยความแม่นยำสูง แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความน่าเกรงขามของกองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ นี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยที่ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่า ประเทศพร้อมรับมือทุกสถานการณ์บนเวทีโลก และShenyang FC-31 เวอร์ชันไทยปี 2026 ก็คือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งนั้น